อุโบสถวิธีนะครับ หน้าเท่าไหร่ครับ171
ข้อที่ 17
ข้อ 18 18แล้วนะครับ
18 18
18แล้วนะ ภิกษุรูปใดพึงนั่งทับก็ดีนอนทับก็ดีซึ่งเตียงก็ดีม้านั่งก็ดีที่มีขาเสียบเข้าในแม่แคร่โดยไม่มีสลักยึดให้แน่นบนกุฏิชั้นบน ที่สูงเลยศีรษะมัชฌิมบุรุษที่ยังว่างเปล่าไม่ได้ปูกระดานในวิหารของสงฆ์ต้องอาบัติปาจิตตีนะครับ กุฏิสงฆ์เหมือนเดิมนะ ถ้าบอกกุฏิชั้นบนมาที่ก็ไปกุฏิชั้นลอยหมายถึงกุฏิมันมี2ชั้นหรือว่า3ชั้นนะครับทีนี้ข้างล่างเนี่ย มันก็มีใต้ถุน <coughs> นะครับ ข้างล่างก็อยู่ได้นะ ข้างล่างเนี่ยสูงพอที่ไม่กระทบศีรษะบุรุษนะ บุรุษปานกลางยืนขึ้นแล้วนะครับไม่กระทบไอ้คือคานข้างบนนะนี่นะครับ ต้องอย่างนี้ ถ้าว่าข้างล่างมันไม่พอคนยืนแล้วก็โดนหัวใช่ไหมต้องก้มเดินอย่างนี้ไม่เอานะครับ อันนี้เอาห้องข้างล่างนะที่มันยืนบุรุษปานกลางยืนขึ้นนะครับแล้วก็ตรงคานเนี่ยเขาเรียกว่าคานก็คือใช่ไหมไม่โดนหัวเขานะครับ
คือ
ครับ คือ
ไม่รู้ว่าผมจะว่าถูกว่า
ครับ
มันจะเป็น
มันจะมีสองอันบอกว่าคือที่ทำความนิมนต์เลย
สองชั้น
คือที่ต่ำที่สุดก็ไม่โดนหัวแล้ว
คือมัน
เดินรอดได้สบายเขาไม่ต้องก้มตัวใช้สอยได้ ของนักทำอะไรนั้นทำตีนะเขียนผิด เขาไม่ได้เขียนเป็นกุฏิเขาเขียนภาพเตียงใช่ไหม <laughs> ครับ
ไอ้เนี่ย ที่เขียนเป็นภาพเตียงนะ
อ๋อไม่ใช่เตียงครับไม่ใช่เตียง
มันจะเป็นสองชั้นแบบเนี้ย
ครับ
แต่เขาเอาขาเสียบ
ครับ
ขาเสียบอันเนี้ย
ครับ
ขานี่ขา
ครับ
แม่แค่ไอ้ลูกแค่เนี้ยแล้วก็อันนี้ขา
ครับ ภาพเตียงนะครับอันนี้ไม่ใช่เตียงอันนี้ไม่ใช่เตียง
และ
อันนี้เป็นกุฏิเลยนะครับ
เป็นกุฏิฮะ กุฏิสองชั้น
กุฏิ 2ชั้นหรือว่า3ชั้นนะครับไม่ได้เหมือนนักธรรมนะ
ถ้าไอ้นั่นมันจะมีแม่ไม่มีแม่แค่นะกุฏิอะ
ครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าข้างบนน่ะ
คือ
เขาวางเตียง ต่างอีกทีนะครับ เคยเห็นบ้านนอกไหมครับที่บ้านใต้มันจะมีใต้ถุนใช่ไหมแล้วตอนที่เขาทำยังไม่เสร็จนะหรือบ้าน2ชั้นก็แล้วแต่เขายังไม่ทันได้ปูแผ่นกระดานใช่ไหมมีแต่ตีไม้คาไม้เขือไว้ใช่ไหมครับเพื่อไว้ปูแผ่นกระดานชั้นบนนะแต่เขาทำยังไม่เสร็จนะครับภิกษุก็เอาเตียงเนี่ยไปวางไว้ข้างบนนะแล้วก็ไปนั่งไปนอนอยู่ข้างบนนั่นนะครับทีนี้พอดีเตียงมีหลายอย่างแต่เตียงในสิกขาบทนี่หมายถึงว่าเตียงที่เขาเอาขาสอดเข้าไปในแม่แคร่นะครับ ขาสอดเข้าไปในแม่แคร่รู้จักแม่แคร่ไหมครับ แม่แคร่คือ อะไรนะไอตัว
อ่าน
คานนะคานของเตียงเขาเรียกแม่แคร่ สมมติว่าอันนี้นะใช่ไหม มันจะมีแผ่นกระดานมีคานแล้วก็มีขาใช่ไหมครับ ไอ้คานคือตัวที่เขาวางแผ่นกระดานนะแล้วก็ขามันเขาจะเอาขาเสียบเข้าไปในแม่แคร่นะครับตรงคานตรงนั้นนะ แต่ไม่ได้มีอะไรยึดติดไว้นะครับเขาก็ทำแบบพวกช่างแหละเขามีวิธีนะเสียบเข้าไป นะครับทีนี้มันก็ไม่ได้แน่นมากนะครับถ้าใครไปนั่งทับแรงๆเนี่ยนะขามก็จะหล่นออกมาได้เพราะไม่มีสลักอะไรยึดติดเอาไว้นะครับ
อืม
อันนี้เขาเสียบไปเคยเห็นเตียงประกอบไหมครับ เตียงประกอบนะชัดเลยใช่ไหมนั่นนะครับไม่ได้เตียงไม้ก็มีนะสมัยก่อนก็มีได้นะครับ อันนี้นะแล้วก็ยังไงครับเป็นกุฏิชั้นบนอย่างนี้2 หรือ 3 ชั้นก็แล้วแต่นะแล้วเตียงไปวางเตียงที่มีขาเสียบเข้าไปในแม่แคร่นะครับ แล้วผู้ที่อยู่ข้างบนน่ะ ก็ไปนั่งทับนอนทับเตียงนั้นนะครับอันนี้แค่นี้นะต้องบัดไปตีในสิกขาบทนี้แล้วนะครับ เพราะมันจะเกิดอันตรายคนที่อยู่ข้างล่างได้นะข้างล่างเราใช้สอยได้นะเดินไปเนี่ยคือขาไม่โดนหัวนะครับใช้สอยได้ไม่ต้องก้มแต่ว่าถ้าข้างล่างนะ มันต้องก้มเดินไปนะเขาไม่ได้ใช้สอยตามปกติหรือทำเป็นห้องเก็บทัพพระสัมภาระเก็บสิ่งของอะไรอย่างนี้นะก็ไม่เป็นนะครับเอาเฉพาะที่ว่าใช้สอยได้นะ อย่างนี้ครับแต่ถ้าต้องแบบไปอีกทีในสิกขาบทนี้นะครับตรงนี้ ต่อไปมาดูต้นบัญญัติถ้าเรามาดูต้นบัญญัติจะชัดเลยนะเป็นยังไง นักธรรมก็เขียนอย่างนี้ใช่ไหมครับ ติสองชั้นพูดถึงกุฏินะ อุปริวิหาสกุติยาไม่ได้พูดถึงว่าเตียงอย่างเดียว ดูเข้ามาดูคำอธิบายต้นบัญญัตินะ เรื่องภิกษุสองรูปนะครับโดยสมัยนั้นพระพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะข้ามบดีเขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นภิกษุสองรูปอยู่บนร้านในวิหารเป็นของสงฆ์เนี่ยวิหารกุฏินะ รูปหนึ่งอยู่ชั้นบนรูปหนึ่งอยู่รูปหนึ่งอยู่ชั้นล่างรูปหนึ่งอยู่ชั้นบนภิกษุอยู่ชั้นบนนั่งทับโดยแรงซึ่งเตียงอันมีเท้าเสียบนะครับ เท้าเตียงตกโดนศีรษะของภิกษุผู้อยู่ชั้นล่าง ภิกษุนั้นส่งเสียงร้องลั่นนะครับโอ้มันเจ็บหน้าดูนะขาเตียงหล่นใส่หัวนะครับท่านร้องดังลั่นเลยนะภิกษุทั้งหลายพากันวิ่งเข้าไปหา ภิกษุนั้นว่าท่านส่งเสียงร้องทำไม จึงภิกษุนั้นได้ชี้แจงเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายเนี่ย ก็เล่าความเป็นยังไงนะครับบรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษต่างก็เพ่งเตรียมพุทธนาว่าไฉน ภิกษุจึงนั่งทับโดยแรงซึ่งเตียงมีเท้าเสียบบนร้านในวิหารเป็นของสงฆ์แล้วกราบทูลเนื้อความแด่พระผู้พระเจ้า พระองค์ประชุมสงฆ์ทรงสอบถามทรงติเตียนแล้วก็บัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้นมานะครับอันนี้นะ เขาบอกว่ามีเท้าเสียบก็คือเขาสอดเท้าเสียบเข้าไว้ในตัวเตียงนะครับ เป็นร้านนะร้านที่ไม่กระทบศีรษะของมัชฌิมบุรุษข้างล่างอะไรไปมาได้สบายนะครับ นี่มาดูคำอธิบายนะครับดูคำอธิบาย อันนี้เหมือนเตียงทหารหรือเปล่านี่ก็ทำสองชั้นเนี่ย ครับ
มัน
เขาต้องทำเป็นบันไดขึ้นซะหน่อยใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูคำอธิบายในกังขาเลยครับ หน้า175นะครับ อธิบายเวหาสกุติสิกขาบท กุฏิเหินฟ้า เวหานะ กุฏิชั้นบนนะครับกุฏิลอยฟ้าเบี่ยงวันนี้ก็ไปกุฏิลอยฟ้านี่นะ กุฏิสองชั้นนะครับหรือสามชั้นนะครับข้างบนไม่ได้ปูแผ่นกระดานนะ พึงทราบอธิบายสิกขาบทที่8ต่อไป คำว่าอุปริเวหาสกุติยาได้แก่กุฏิสองชั้นหรือสามชั้นนะครับเนี่ยพูดถึงกุฏินะ ที่ไม่ได้ปูพื้นไว้ข้างบน ยังไม่ได้ปูกระดานหรือว่ายังไม่ได้เทปูนนะครับ ก็ในบทภาชนีพระภาคเจ้าทรงประสงค์จะแสดงกุฏิที่มุ่งหมายเอาในสิกขาบทนี้จึงตรัสไว้ว่ากุฏิที่ไม่กระทบศีรษะของบุรุษปานกลาง หมายถึงว่าบุรุษปานกลางเดินรอบไปได้สบายนะครับ คำว่าอาหารจับปาตะกังหมายถึงเตียง กุฏินี่มันกุฏิเอาไปนะหมายถึงเตียงหรือตั่งที่มีเท้าเสียบไว้ในตัวเตียง คำว่าอภินิสีเทยะแปลว่านั่งทับนะครับนั่งทับเลย อีกอย่างหนึ่งคำนี้เป็นทุติยาวิภัตติ ใช้ในความหมายของสัตตมีวิภัตติ ที่บายสับแสงสาบาลีนะ อธิบายว่านั่งหรือนอนบนเตียงหรือตั่งนะครับมันจังวาปีถังวาใช่ไหมแปลว่าบนนะครับ ส่วนคำว่าอภินี้เป็นเพียงอุปสรรคลงมาเพื่อทำให้บทสละสลวยเท่านั้นแต่แปลว่านั่งทับนอนทับก็ได้หรือว่านั่งเฉยๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นด้วยการกำหนดอย่างต่ำสุดของกุฏิที่สูงนะครับไม่ได้ปูพื้นไว้ชั้นบน ซึ่งมีลักษณะตามที่กล่าวไว้แล้ว ภิกษุใดนั่งหรือนอนบนเตียงหรือบนตั่งที่มีเท้าสอดเข้าในแม่แคร่ไม่ได้ตึงสลักไว้ ที่เขาวางไว้บนคือข้างบน พอที่คือชั้นล่างนะครับสุดจะไม่กระทบศีรษะของมัชฌิมบุรุษนะครับบุรุษ ไม่กระทบศีรษะของบุรุษกลางคนไปมาแล้วนะ ภิกษุนั้นต้องบัตรปาจิตตีตามจำนวนกิริยาอาการนะครับที่นั่งนั่งนอนนอนนะกี่ทีก็ต้องนั่นนะกี่ตัวตามกิริยาอาการ ดังที่กล่าวไว้แล้วในอนุปคัชชาสิกขาบทนะครับ เตียงเนี่ยถ้าว่าเตียงมีสี่ชิ้นใช่ไหมเตียงต่างนะ บางอย่างมีขาสอดเข้าไปในแม่แคร่ บางอย่างแม่แคร่สอดเข้าไปในขานะครับ ที่หลวงพ่อเคยทำเลยเคยทำทั้งสองแบบใช่ไหมครับ หรือมีขากับแม่แคร่เขาต่อติดเป็นอันเดียวกันไปเลย
ก็ทำ มันทำได้หลายอย่าง
ได้หลายอย่างใช่ไหมครับ
ที่ถอดได้ก็มี
อืมครับ
ที่ติด สองฝ้าก็มี
ครับ
ไอ้ที่มาประกอบทีหลังเป็นหัวเตียงก็มี
อืมครับ
แต่ในเนี้ยผมก็ยังงงอยู่ดีว่า
ครับ
ถ้าปกติข้างบนไม่มีพื้นแล้วจะเอาเตียงไปปูได้ยังไง
ไม่ใช่แต่เขามีคามีขื่อไว้ก่อนนะครับมีขื่อไว้ก่อนแล้ว ไอ้ที่เป็นไม้เป็นตารางตารางตารางนะ
เพราะก็จะวางลูกระนาดเนี่ยก็ต้องวางเพื่อเอากระดานปูมันก็จะไม่มีพื้น
ครับครับ ครับ
ไม่มีพื้นแล้วก็อยู่ไม่ได้
ไม่ใช่เข้าเตียงวางได้ครับ เข้าเตียงวางไว้ก่อน ล่อไปตรงนั้นนะเอาเตียงใส่เข้าไปเลย นะครับล่อเข้าไปตามช่องเลย มันก็จะมีตัวไม้เป็นตัวรองเตียงได้ใช่ไหมครับ ขามันก็อาจจะอยู่ข้างล่างเลยนะห้อยลงมาเลย <laughs> ครับ
หมายถึงว่าเอาเตียงยกเตียงขึ้นไปตั้งบน
คล่อมเลยครับคล่อมนั่นเลยครับ
ก็วางไปเลยใช่ไหม
ครับครับใช่ครับใช่ครับอย่างนี้
อ๋อ แล้วขาเตียงไม่ได้สลักกับแม่แค่มันก็จะหลุดมาขา
ครับครับมันก็เลยหล่นมาโดนหัวคนข้างล่างครับ ได้สบายสบายเลยครับ เขาเวลาเขาทำสมัยนี้ไม่ค่อยจะเจอที่ว่าเอาขาเสียบเข้าไปอย่างนี้นะ มีไหมครับ ถ้าเป็นเตียงไม้นะ ขาเสียบตรงเข้าไปเลยอย่างนี้นะ
มีครับเดี๋ยวผมจะนั่นให้เพราะตอนนี้ผมว่าผมก็เคยคิดทำอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
นี่ขา
ครับ แล้วว่าไม่แค่ก็เห็นภาพเป็นยังไงขาอย่างเงี้ยไม่แค่
นี่ขามันนะ
ครับครับ
คือตัวนี้ เนี่ยตัวเนี้ยแม่แค่มันจะเข้ามาในนี้
ครับ ครับ
เราก็อยากเอาไว้ อยากไว้มันหลุดจะเข้าไปติดตัวนี้
อืม อ๋อครับ
เสียบเข้าไป
เสียวไปเลยครับ อืม
ทำแบบให้แน่นๆใช่ไหม
ก็ทำให้มันพอดีอ่ะพอมันตั้งอยู่เนี่ยมันจะอยู่ได้
ครับ
ตัวนี้ไม่ต้องตีตะปูทับ
ครับให้มันแน่นๆสักหน่อยใช่ไหมต่อเข้าไป
ครับ
ครับ
เราก็บากเข้าไปอย่างนี้เลย
ครับ และอีกอันน่ะถ้าแม่แค่เสาเข้าไปในขาเป็นยังไงครับ
ไม่แค่สอดไปในขา
อันนี้ไม่ใช่ไม่แค่เสาเข้าไปในขานะครับ
เนี่ยกระสอบเขาเนี่ยขามัน
นี่ขาอาจารย์
ครับ
นี่ขาเนี่ยแม่แค่
ครับ ไม่ใช่เราก็ต้องเอาแม่แค่เนี่ยเสาเข้าไปในขา
ก็สอดเข้าไปอย่างนี้
<coughs> ครับ
แล้วคานมันจะอยู่อย่างนี้
และอีกแบบนึง ครับ
มันจะมีตัวสลักนะ
อ๋อครับครับ
เนี่ย มันจะมีตัวนี้
ตัวสลักคอยยึดอีกทีใช่ไหมครับ
ตัวคานเตียงอะ
ครับ
แล้วเขาจะอยากเอาไว้ มันจะเป็นรูปนี้
ครับ
เนี่ย
อ๋ออย่างไว้
พอใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะติดกับตัวเนี้ย
ครับ ล็อกเลยล็อกในตัวนั้นครับไม่ให้หล่นลงมาอย่างนี้
ล็อกตัวนี้ ครับ ครับ นี่แหละมันจะล็อกติดกันอยู่เลยทั้งหมด
ครับ เคยเจอแล้วรู้สึกเก้าอี้นั่งที่ในหอฉันนะ เก้าอี้ตรงนั้นนะครับเลื่อยเข้ามาประกอบกันนะครับ เขาจะเอาขาสอดไปในแม่แค่หรือเปล่าดูแล้วนะมันก็เป็นเก้าอี้ประกอบเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีใครทำแล้วเพราะว่า
ตัวขามัน ช้าใช่ไหม
มันช้า
ตอกตะปูเดียวง่ายกว่าใช่ไหมครับ
เขาก็เอาตะปูเกลียวยึดเลย
ครับสะดวกนะ
ใช่
ครับ
เป็นน็อกนะถ้าเหมือนน็อกใช่ป่ะ
ครับ
ใช้ตะปูเกลียวเลยยิงเอา
ครับให้มันเนื่องไปอันเดียวกันเลยไม่ต้องไปสอนอะไรใช่ไหมครับเนื่องไปอันเดียวกันเลยนะ ก็จะมีเตียงที่สอดขาไปในแม่แคร่สอดแม่แคร่เข้าไปในขาเตียงที่ยึดติดนะครับขากับแม่แคร่ไปอันเดียวกันเลย แล้วก็เตียงที่มีขาเป็นก้ามปู <laughs> ขาเหมือน
นะขาเหมือนกางปู
ครับไอ้ที่ขามันงออย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
บางที่ก็เหมือนราชสีห์เหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เขาก็เรียกขาส่วนมากแล้วไอ้นักวิชาการนี่เขาตั้งชื่อมาเซโก้เลยว่าขาสิง
ครับ ครับ อ๋อขาสิงใช่ไหมครับ
ขาสิงแต่
แต่ถ้าเป็นขาสิงจริงๆอ่ะถ้าใช้ไม่ได้นะต้องทำลายให้ไม่เป็นขาสิง ให้มันหมดลักษณะของสิงออกไปนะครับ
อ่า
เอาไปขาปูตรงนี้ <laughs> ขาม้าขาอะไรนี่งอเข้าอย่างนี้นะ จะเจอลองดูนะไอ้เก้าอี้ที่เขาอะไรนะ วางพุทธรูปนะโต๊ะที่วางพุทธรูปนะมันจะมีอันหนึ่งที่ขางอเข้าอย่างนี้ใช่ไหมครับนั่นนะ
ขางอเข้าถ้าไม่ทำเล็บก็ไม่เป็นขาสิง
อ๋อครับครับ
มันก็จะงอโค้งมาอย่างเดียวโค้ง
ครับครับ ครับ ถ้าขาสิงต้องทำเล็บใส่เข้าไปด้วย
ครับ ก็จะมีเล็บ
ครับ นี่เรามาดู เหตุเกิดและประเภทอาบัติ สิกขาบทนี้พระภาคเจ้าทรงปรารภภิกษุรูปใดรูปหนึ่งในเมืองสาวัตถีบัญญัติไว้แล้วเพราะเหตุคือการรีบนั่งหรือนอนทับเตียงหรือตั่งที่มีเท้าเสียบที่เขาวางไว้บนกุฏิชั้นลอยนี่ครับแบบชั้นลอย ครับ ถ้ามันจะรีบนั่งทับโดยแรงนะครับขามันก็เลยหล่นเพราะรองเท้าไม่ค่อยดีนะ เป็นสาธารณบัญญัติที่สุนีก็มีนะครับอนันติกาไม่เกี่ยวการใช้ใครไปนั่งไปนอนก็โดนอาบัติเองนะครับ เป็นติกาปายิตีคือเป็นของสงฆ์นะเข้าใจสงสัยสำคัญผิดต้องอาบัติไปที่นั่นนั้นนะครับ มันเป็นกุฏิของสงฆ์นะ แต่ถ้าเป็นกุฏิส่วนบุคคลเนี่ยก็ยังต้องอาบัตินะครับแต่เป็นอาบัติทุกกฎ เป็นติกาทุกกฎนะครับ อนาบัติภิกษุไม่ต้องอาบัติเมื่อ นั่งในวิหารของตนอ้าวกุฏิส่วนตัวเราไม่มีปัญหา ใครมานั่งมานอนข้างล่างเองอันนี้มันของเรา ครับได้ครับหรือของภิกษุผู้คุ้นเคยกันนี่ก็ได้
งั้นก็ไปเหมือนกับกุฏิหลวงพี่เก่งนะเป็นกุฏิส่วนตัวใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
งั้นก็ง่ายแน่นอน
แต่ว่าไม่ใช่เขาไม่มีอันนั้นไงเขาไม่มีสองชั้นอย่างที่ว่านะครับ ครับ ไม่มีปัญหานะ ในที่ไม่ใช่กุฏิชั้นลอย กุฏิพอกระทบศีรษะได้ คือเขาเดินรอบไปข้างล่างนะไม่สะดวกนะมันกระทบศีรษะพอเดินก็ต้องก้มตัวใช่ไหม สร้างกุฏินี้ก็ไม่เอานะครับแล้วก็นั่งทับเตียงต่างที่ข้างบนได้ไม่เป็นไร นั่งบนเตียงต่างที่มีเท้าสอดนะครับในสถานที่ที่ไม่มีการใช้สอยเพราะข้างล่างใช้เป็นที่เก็บทัพพสัมภาระเป็นต้นเนี่ย ข้างล่างเขาก็ไม่ได้ใช้ไปนอนไปใช้สอยอะไรนะเอาไว้เก็บของไม่เป็นไร หรือในสถานที่ที่ข้างบน <coughs> เขาปูแผ่นกระดานไว้หรือทำการฉาบไว้ด้วยปูไม่มีปัญหานะครับปูแผ่นกระดานเรียบร้อยหรือว่าเทปูนมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ยังไงก็ไม่หล่นหรอกนะ
สิ่งนั้นก็มี
ครับยืนบนเตียงหรือตั่งที่มีเท้าเสียบถึงจะอยู่ในที่นั้นหยิบวัตถุบางอย่างหรือผ้าของไว้ เพราะว่าข้อนี้เอาอิริยาบถนั่งหรือว่านอนใช่ไหมนั่งทับนอนทับใช่ไหมครับแล้วเราขึ้นไปยืนนะเพื่อว่าจะหยิบของบางอย่างหรือว่าผ้าของไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ นั่งอยู่ในสถานนี้เปลี่ยนนะ นั่งอยู่บนเตียงตั่งที่ได้ตึงสลักไว้นะครับสอดลิ่มไว้ข้างบน มันมีขาสอดก็จริงแต่เขาตึงสลักสอดลิ่มไว้แล้วเนี่ยมันก็ไม่หล่นลงมาครับนี่ก็ไม่เป็นไร และภิกษุบ้าเป็นต้นก็ไม่ต้องอาบัติ องค์อาบัติสิกขาบทนี้มีองค์สี่เหล่านี้คือหนึ่งวิหารเป็นของสงฆ์นะครับกุฏิของสงฆ์ สองนั่งร้านไม่กระทบศีรษะเลยศีรษะไป เดินลอดได้สะดวกนะครับสามพื้นข้างล่างใช้ประโยชน์ได้ ใช้ประโยชน์ได้นะเดินไปเดินมาเป็นที่นอนที่อยู่ได้นะครับอันนี้ สี่นะครับภิกษุนั่งหรือนอนบนเตียงหรือตั่งที่มีเท้าสอดไม่ได้ตึงสลักไว้ เมื่อครบองค์สี่นี้ก็ต้องบัตรไปอีกทีในสิกขาบทนี้นะครับ สมุฏฐานเป็นต้นเหมือนกับในเอลกะโลมาสิกขาบทเลย อะไรครับ สมุฏฐานเท่าไหร่
กายกายจิต
ไอ้ดูแล้วใช่ไหมตามเนี่ยเขียนให้แล้ว <laughs> เขียนให้แล้ว
วาจาเรียบร้อยครับ
กายจิตวาจาจิต กายวาจา
ครับถ้าไม่มีจิตก็คือจะรู้หรือไม่รู้ว่าเป็นกุฏิสงฆ์ใช่ไหมถ้าเป็นกุฏิสงฆ์แล้วก็ทำนะครับไปโดยเท่านั้น ถ้ามีจิตก็รู้ทั้งรู้นะอันนี้เกี่ยวกับกายอย่างเดียวพ่อไปนั่งทับหรือว่านอนทับนะครับวาจาไม่เป็นนะ จบการอธิบายเวหาสกุฏิสิกขาบทจบนะครับอันนี้